พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง
ครับ สวัสดีครับนะครับพบกับผม Notmoderndog นะครับ วันนี้มีโอกาสเข้ามาในเมืองนะครับ มาเอาของอยู่ที่ไปรษณีย์นะครับ ตรงนี้กับน้านะครับ ก็เลยมารอน้าอยู่ริมโขงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ ริมโขงนครพนมเป็นจังไดไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับระหว่างช่วงที่รอน้าเอาของอยู่ไปรษณีย์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศริมโขงนะครับ ว่าเป็นจังไดก็สงบเงียบดีครับ ทางฝั่งข้างหลังผมก็สิเป็นน้ำโขงนะครับ ก็สิเป็นฝั่งลาวนะครับ บรรยากาศดีครับผม บรรยากาศดี เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนนะครับ ยามพระอาทิตย์ตกยามเช้า เอ้ยยามแลงแล้วก็ยามเช้านะครับบรรยากาศดี หลาย ครับ อันนี้ก็จะเป็นตลิ่งนะครับตลิ่ง ของนครพนมสวยที่สุดในภาคอีสานที่เป็นจังหวัดที่ติดน้ำโขงนะครับ นี่สิเป็นตลิ่ง ยาวไปนะครับ แล้วก็เป็นทางจักรยานนะครับ อันนี้นะครับ ก็ช่วงออกพรรษาก็เพิ่นก็สิมาจัดงานอยู่ว่างนี้แหละครับ คนก็เต็มครับนั่งอยู่เต็ม ตลิ่งนี่นะครับตลิ่งตลิ่งทางฝั่งโขงนี่นะครับ นี่คือเป็นบรรยากาศของนครพนมบ้านเฮาครับผมพี่น้อง ครับอันนี้จะเป็นทางจักรยานนะครับ ทางจักรยานตอนเย็นคนจะมาออกกำลังกายค่อนข้างเยอะนะครับ ทั้งปั่นจักรยานแล้วก็ทั้งเดินนะครับ แล้วก็วิ่งนะครับ แต่ตอนนี้บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับ มันก็สิฮ้อนจักหน่อยนะครับ ยามมื้อแลงนี่คนออกกำลังกายหลายเพราะว่ามันบรรยากาศดีมันติดริมโขงนะครับ อากาศบริสุทธิ์นะครับ เหมาะสำหรับการออกกำลังกายนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมานครพนมก็ แวะมาเล่นมาเที่ยวได้ครับเด้อนครพนมเมืองน่าอยู่ครับ สุขที่สุดแอดนครพนมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีตำรวจนะครับ สถานีตำรวจที่ติดกันกับ ไปรษณีย์นะครับ ซึ่งไปรษณีย์ก็สิอยู่ว่างหันนะครับ อันนี้ก็อากาศ ค่อนข้างร้อนครับร้อนหลายนะครับ ทางพี่น้องสองฝั่งโขงทางฝั่งลาวเพิ่นครับเพิ่นก็หาปลาคือกันครับ เห็นบ่ครับ แดดเที่ยงๆนี่โอแนมไปเห็นทิวเขาฝั่งลาวค่อนข้างสวยงามเลยครับ เดี๋ยวที่ซูมไปเบิ่งครับผม นะครับ ทิวเขาสุดยอดครับบรรยากาศ เป็นจังหวัดที่น่าอยู่ครับนครพนมบ้านเฮาครับ สองฝากฝั่งก็มีวิวทิวทัศน์นะครับนี่ก็ภูเขา ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเรือหาปลานะครับเพิ่นสิหาปลายามนี้นะครับ ปลาน้ำของสิขึ้นหลายสิมีส่วนใหญ่ปลาอีตุครับยามมื้อแลงเพิ่นสิก็เอามาขึ้นมาขายนะครับ นี่ก็เป็นวิถีแบบชีวิตแบบ บ้านๆเลยครับผมไหลเขาเอิ้นว่าไหลมองนะครับ ไหลมองไปเรื่อยๆตามน้ำโขงนะครับแล้วก็ค่อยๆสาวมองขึ้นมานะครับ นี่ครับวิถีนครพนมนะครับอีสานบ้านเฮาครับลูกน้ำโขง เบิ่งเอาครับพี่น้อง ครับอันนี้ก็สิเป็นเอ่อเรือหาปลานะครับที่เพิ่นไหลมองเพิ่นสิปล่อยมองมาเรื่อยๆแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเป็นกิโลสองกิโลนะครับแล้วก็ค่อยยามนะครับ ยามร้อนๆนี่ปลาที่สิถือก็สิเป็นปลาพวกปลาเพาะปลาอีตุนะครับ ยามมื้อแลงเพิ่นก็เอาขึ้นมาขายอยู่ริมตลิ่งเลยนะครับนี่คือเป็นบรรยากาศ เอ่อแม่น้ำโขงนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับบรรยากาศดีหลายครับพี่น้องสองฟากฝั่งนั้นก็สิเป็นภูเขาเห็นบ่ครับ ซูมให้เบิ่งครับภูเขา ทิวทัศน์สวยงามนะครับฝั่งทางพี่ก็สิเป็นฝั่งไทยนะครับฝั่งไทย ก็สิเป็น บ้านเฮานะครับ นครพนมนะครับ แต่ทางพุ่นก็สิเป็น อ่าฝั่งลาวนะครับ สองพี่น้องสองฝั่งโขงเพิ่นก็ออกมาหาอยู่หากินหาปลานะครับเห็นบ่ครับไหลมองนะครับ ฝั่งพุ่นก็มีคือกันนะครับพี่น้องเบิ่ง ฝั่งพุ่นก็ ไหลคือกันนะครับ เป็นวิถี ชีวิตนะครับของชาวประมงนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะเที่ยงครึ่งแล้วครับฮ้อนหลายครับพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆเลยครับ ปลามันสิมาถึงช่วงนี้นะครับผม บรรยากาศสุดยอดเลยครับสองฝั่งทางพุ่นสิเป็นน้ำโขง เอ่อสิเป็นฝั่งลาวครับผม ฝั่งนี้สิเป็นฝั่งไทยที่ผมยืนอยู่นะครับ ฝั่งนั้นสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวนะครับ ครับอันที่แนมเห็นอยู่บ้านหลังขาวๆใหญ่ๆที่ฝั่งพี่น้องฝั่งลาวทางพุ่นนะครับที่เป็นบ้าน เศรษฐีเพิ่นครับเพิ่น เอ่อเรือนหลังบักใหญ่นะครับทางพุ่นป่าไม้เพิ่นหลายนะครับเศรษฐีเมืองลาวผู้เพิ่นรวยๆเพิ่นก็สิสร้างคฤหาสน์ไว้หลังบักใหญ่ๆแบบนี้แหละครับผมพี่น้อง ครับอันนี้ ฝั่งด้านหน้าผมจะเป็นโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับผม อันนี้ก็ ตรงไปทางซ้ายจะเป็นตลาดอินโดจีนแล้วก็แลนด์มาร์คนะครับถ้าตรงขึ้นไปทางขวาจะเป็น ศาลากลางจังหวัดนครพนมแล้วก็หอสมุดแห่งชาตินะครับ อันนี้เด็กน้อยเพิ่นไปเรียนนะครับยังนะครับ เป็นโรงเรียนสุนทรวิจิตรนะครับผม อยู่ที่นครพนมนะครับสุนทรวิจิตร กระติบน้ำโสนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีแต่อันตรายนิดนึงสำหรับเด็กๆนะครับ